ในขณะที่หลายๆคนนั้นน่ะจะต้องอยู่ในสภาวะที่เก็บตัวใช่ไหม หลายๆคนก็บอกว่ามีกิจกรรมที่ทำแล้วมีความรู้สึกว่ามีความสุขดี นั่นคือการสวดมนต์ การทำสมาธิ การสวดมนต์การทำสมาธินั้นเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยก็คือการสวดเพื่อบูชาพระรัตนตรัย นะเป็นการ รำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสั่งสอนและพระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทีนี้ หลายคนก็จำบทสวดมนต์ไม่ได้ หลายคนก็ พะวงกับการที่จะ ต้องสวดมนต์ จำนวนเท่าไหร่ เยอะเหนื่อยหนักเออแต่ก็อยากจะมีจิตใจที่สงบ อาจารย์มีวิธีวิธีหนึ่งนะ มีเคล็ดลับนะของชาวทิเบต ตั้งแต่โบราณมาเนี่ย ก็จะมีเคล็ดลับคือจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า กงล้อมันตรา กงล้อมันตราเนี่ยนะ เวลาที่ เราอะทำการไปบูชาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแล้วเราหมุนกงล้อ หนึ่งครั้งเนี่ยตามความเชื่อ ก็จะมีความหมายถึงการสวดมนต์เนี่ยด้วยจิตที่ศรัทธาเนี่ยร้อยแปดจบเนี่ยนะดังนั้นถ้าหากเราเอากงล้อมันตราเนี่ยมาเป็นเครื่องกำหนดจิตในการสวดมนต์หรือฐานจิตของเราในขณะที่เรานั่งพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หรือแม้แต่อยู่บนรถก็แล้วแต่เราก็จะมีความรู้สึกว่า จิตใจเราสงบสะอาดบริสุทธิ์กงล้อมันตราเนี้ยจะขับเคลื่อนด้วยพลังแสงอาทิตย์ เออเวลาที่เปิดไฟแสงจ้าๆหรือพลังแสงอาทิตย์เนี่ยกงล้อมันตราเขาก็จะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย มีพลังงานที่เขาหมุนหมุนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งในการหมุนแบบนี้นะจะเป็นการหมุนที่เวียนขวาเวียนประทักษิณถือว่าเป็นสิริมงคลดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะทำสมาธิอยากจะประดับไว้บนโต๊ะทำงาน ที่บ้านที่มีแสงแดดส่องถึงหรือแม้แต่จะเป็นในรถ เออก็จะทำให้มีพลังงานที่สะอาดสงบและบริสุทธิ์ การที่หมุนกงล้อหนึ่งรอบเนี่ยมีค่าเท่ากับสวดมนต์นะร้อยแปดจบดังนั้นกงล้อมันตราจึงเป็นสิ่งที่ใช้เป็นเครื่องกำหนด เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจแล้วก็ทำจิตใจนะสงบสุขอย่างบอกไม่ถูกแล้วเราจะรู้สึกว่า มีพลังงานที่ไม่ดีเวียนออกไปแล้วพลังงานที่ดีจะเวียนเข้ามาเข้ามาตลอด ตอนนี้นะอาจารย์กำลังรวบรวมว่า ใครที่อยากจะได้กงล้อมันตราเนี่ยสามารถที่จะจองกันได้ เราจะจองแล้วก็ ผลิตให้นะตามจำนวนของคนที่จองเลยส่งชื่อสกุลของผู้จองเข้ามาได้เลยนะกงล้อมันตราที่อาจารย์ได้รับมาอาจารย์ก็จะมาปลุกเสกแล้วก็ประสิทธิ์ให้เฉพาะคนให้มีฤทธิ์มีอำนาจแล้วก็มีสิริมงคลเฉพาะคนหนึ่งคนต่อหนึ่งกงล้อหรือบางคนบอกว่าอยากจะใช้ทั้งบ้านก็ให้แจ้งชื่อสกุลของคนทั้งบ้านมาก็ได้ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ได้ครอบครองกงล้อมันตราที่อาจารย์ตั้งใจที่จะให้พวกเราได้ครอบครองกันทุกคนจำนวนจำกัดนะอาจารย์รับแค่ร้อยแปดคน